Enjoy your activity. Bye bye, guys.
Tips เล็กๆ ที่แบบสรุปมาจากสิ่งที่พีทแอบนั่งฟังภาษาไทยเราอะไม่มีเสียง ending sound เนอะเวลาเราพูดเราจะไม่แบบพี่ peach คือบางคนจะ house ไม่ เราต้อง house and if มันมี es ข้างหลัง always remember to do houses. And it doesn't matter what accent you have you พูดด้วย accent ไทยล้วนก็ได้ คืออะไรน้องแหวนอ่า embarrassed ในภาษาไทยเนี่ยเราใช้คำว่าอายกัน แต่จริงๆแล้ว embarrassed กับ shy เนี่ยค่อนข้างต่างกัน pavement ไม่ใช้คำว่าฟุตบาท ถ้าเป็นที่ไทย aka trap เพราะว่าต้องเดินหลบระเบิดเก่ง pain in the neck มันแปลว่าปวดคอเลยเปล่า Steven is always a pain in the neck when I have snacks.
Oh.
เลียวหลังหนึ่งที เนื่องจากว่าเป็นเดือนเกิดของเพื่อนๆเราในห้องนี้ด้วยนะคะนอกจาก Happy Birthday เราพูดอะไรได้อีกบ้าง That's it for today นะคะทุกคน
คิดถึงนะอยากกลับไปเรียน รู้สึกดีค่ะ รู้สึกแบบ feel free มากขึ้นที่จะพูดภาษาอังกฤษแล้วรู้สึกว่าเวลาฟังซีรีส์อะไรอย่างนี้มันฟังสบายขึ้นค่ะ มันไม่เหมือนเมื่อก่อน
ช่วยทำให้เราอะมีความมั่นใจมากขึ้น
ดีค่ะ <laughs> ใช้ภาษาอังกฤษ เพราะว่าปกติอย่างเงี้ยค่ะ ก็แบบไม่ค่อยมีคนพูดด้วย ถ้าเกิดว่าแบบไม่ได้ไปเรียน
คือหนูอ่ะห่างหายจากการใช้ภาษาอังกฤษมานานมาก เคยไปเรียนที่อังกฤษมาสามเดือน คือช่วงนั้นน่ะดีมาก เออ เราแบบมั่นใจแล้วเราอ่ะพูดได้อะไรประมาณเนี้ย กลับมาหนูก็ทำงานที่บ้าน ทำงานแบบที่ต่างจังหวัด หนูอ่ะไม่ได้ใช้เลยค่ะ แล้วเราอ่ะอยากได้ความมั่นใจนั้นกลับมา ก็เลยลงเรียนคอร์ส
ชอบอะค่ะ พอมาเรียนจริงก็คุ้มมาก บางทีมันก็มากกว่าแค่ภาษาอังกฤษอะค่ะ แบบเพื่อนเพื่อนในคลาสอะไรอย่างนี้แบบว่าดีมากเลยค่ะ แบบอยากเรียนคล้ายๆกันอะไรประมาณเนี้ยค่ะ เป็นกำลังใจ
เออ ได้มีเพื่อนเพิ่ม ก็ได้เออแรงบันดาลใจใหม่ๆเนาะ จริงๆเพื่อนร่วมห้องทุกคนน่ะน่ารักหมด
คือพยายามคุยภาษาอังกฤษกันหมดเลยแบบไม่ค่อยเจอคนที่แบบไม่ไม่ค่อยพูดอะค่ะ ทุกคนพยายามเข้าใจกันแบบโดยใช้ภาษาอังกฤษถึงบางทีจะมีหลุดไทยมาบ้าง
มัน feel free ที่จะพูด มันหา situation แบบนี้ยากมาก
มันเป็นกันเอง <laughs> รู้สึกมันไม่เกรงมันไม่ค่อยเกรงเท่าไหร่
It would be absolutely great to be a student once again.
ชอบวิธีการสอน ไม่ได้แบบว่าเรื่องวิชาการจ๋ามาก คือมันจะมีความรู้สอดแทรกอยู่ในนั้นนะ แล้วเขาจะมาถามเราว่าเราอยากรู้เรื่องอะไร
เป็นคอร์สที่ตอบโจทย์มาก เพราะว่าเสาร์อาทิตย์ด้วย แล้วก็เป็น virtual take คอร์สที่บ้านได้มันสบายขึ้น มันไม่ต้องเหนื่อยเดินทางอะค่ะ
ออนไลน์มันก็ดีไปอีกแบบหนึ่งนะพี่
มันก็ไม่ได้ขาดส่วนสำคัญสำคัญในการที่เราจะเรียนรู้ มี breakout room มีอะไรเงี้ย ก็ทำให้เราอะได้ทำกิจกรรมที่ได้คุยร่วมกับเพื่อน ได้เรียนกับ native speaker
ชอบตรงที่แบบว่าพี่พีทมีสรุปตอนท้ายทุกอาทิตย์ให้ บางทีอะตัวคลาร่าเองเขาอาจจะไม่ get feeling ของคนไทยแบบลักษณะวิธีการพูดวิธีการใช้ แต่ว่าพี่พีทรู้ทั้งสองภาษา พอมาใช้กับภาษาอังกฤษมันแตกต่างยังไง มันแบบเห็น point ชัดขึ้น
คือบางทีหนูอาจจะถาม teacher ไม่ทัน อาจจะแบบอธิบายไม่ถูกว่าหนูจะถามยังไงอะไรเงี้ย
สิ่งที่พวกเราเด็กไทยผิดบ่อยๆ ควรรู้อะไรอย่างเงี้ยมามาพูดอีกทีหนูว่าหนูว่าตรงนี้มันก็ดีอะค่ะ
พวกเหมือนกับคำศัพท์ nitpicking หรือแบบว่า behind bars
ได้ศัพท์เยอะมาก สำนวนเอาไว้ใช้เยอะมาก เมื่อก่อนเรียนสำนวนแบบไม่ค่อยได้ใช้สำนวนเลย
หนูเพิ่งไปเจอคำศัพท์ไอเนี่ย state of the art อะ
อ่าฮะอ่าฮะ
ในหนังสือ คำศัพท์เยอะมาก
A new range of vocabulary that that fascinates me enough that I have to study it after the class.
อื ม
คำศัพท์พวกอะไรอย่างเงี้ยบางคำศัพท์หนูไม่เคยรู้มาก่อนเลย อย่างเรื่องส่วนประกอบของบ้านสถานที่ท่องเที่ยวในในอังกฤษเออว้าวนะ
ฟ้าก็เรียนพิเศษภาษาอังกฤษเยอะนะคะ เคยเจอคำนี้
พวกวัฒนธรรมของแบบอังกฤษคือแบบเยอะมากเลยนะ อย่างคาร่ากับพี่พีชก็มาแชร์กันแบบโอ้เห็นภาพมากขึ้น พวกอาหารด้วยแล้วก็แบบคำศัพท์ต่างๆที่ใช้แบบฝั่งอเมริกากับฝั่งอังกฤษแบบมันไม่เหมือนกันอะไรอย่างเงี้ยแบบความแตกต่างไม่ใช่แค่การใช้ภาษา
เราก็จะได้แบบฝึกพูดฝึกฟังอะไรอย่างนี้ แต่ว่าถ้าเป็นเรียนกับคนไทยส่วนใหญ่ก็จะเรียน grammar อะไรอย่างนี้
เหมือนจุดประสงค์มันก็คนละอย่างกันเนาะสื่อสารกับฝรั่งยังไงอะไรประมาณนี้มากกว่าที่จะเป็นใช้กับสอบ
คาร่าเขาพยายามกระตุ้นให้เราพูด เขาแบบพยายามให้เรา discuss อย่างเงี้ยค่ะ teacher แบบที่นู่นเขาจะเป็นแบบนี้อยู่แล้ว ดีมาก ซึ่งแบบคนไทย teacher แบบ
อืมอืม
จะหาได้ยากมาก
ของของที่เรียนพิเศษที่อื่นนะคะก็คือเขาจะมีหนังสือมาให้เล่มนึงอ่าวันนี้จะเรียนหน้านี้นะอะไรประมาณอย่างเงี้ยค่ะคืออันนี้ไม่มีไม่มีหนังสือเรียนเลยก็คือเหมือนแบบเข้าไปวันนี้ก็จะสนุกสนุกแบบไม่ได้เครียด
It was very nice.
Awesome.
This course is wonderful.
It is worth of every penny I paid.
Exciting.
You can learn more things than you think.
I think like interaction with everyone. ทุกคน
ทุกคนเลยครับ เหมือนอย่างผมก็แบบเอาไว้ใช้เวลาสอบพวก ไอ เอล อะไรอย่างนี้ครับ ความมั่นใจขึ้นแบบเวลาเจอชาวต่างชาติ
I believe that it's suitable for everyone who willing to learn.
เรียนมัธยมต้นมัธยมปลายก็ได้แบบเสาร์อาทิตย์คือน้องก็มา take course ได้ทำงานอย่างไรก็ได้เหมือนกันแบบเพิ่มแบบ skill การพูดให้มากขึ้นสำเนียงแบบอังกฤษแบบให้ดู posh ขึ้นอย่างเงี้ย
คนที่อยากมาแบบใช้ภาษาอังกฤษอะค่ะ
อาจจะอย่างเช่นหนูเป็นต้นนะตั้งแต่หนูกลับมาหนูยังมีความอยากเรียนภาษาอังกฤษอยู่ตลอดนะแต่ว่าถ้าหนูจะเข้าไปเรียนในกรุงเทพอย่างเงี้ยก็แอบยากก็แอบลำบากหนูก็รู้สึกว่าคอร์สอะสามารถเข้าถึงได้ทุกคนเลยคือด้วยตัวโรงเรียนอะไรอย่างเงี้ยมันมีมาตรฐานที่ดีที่หนูเคยไปสัมผัสมาอยู่แล้ว
เหมือนได้ฟื้นภาษาอังกฤษฟ้าได้มาเจอเพื่อนฟ้าได้มาผ่อนคลาย
แนะนำดีกว่า <laughs> ให้มาลองดูเองคือมันดี
นานๆมีทีค่ะ ต้องมา test
หนูก็คิดว่าหนูน่าจะลงอีกอะค่ะ
มาเรียนเยอะๆนะคะ <laughs> ดีมากค่ะ
สมัครเลยครับ ได้หลาย ๆ อย่างมาก
มาเรียนนะคะ เพื่อนๆน่ารักมากอาจารย์ก็แบบดีมากๆเลย เกินคุ้มอ่ะ
คนไหนนะคะที่อยากลองคุยกับเจ้าของภาษาหรือว่าอยากจะแบบ improve อังกฤษของเราก็ลองสมัครดูแล้วก็สนุกมากค่ะ
อืม
อย่าลังเลค่ะ คุ้มมาก คือคุ้มจริง ๆ อันนี้ไม่ไม่ได้อวย ไม่มีใครจ้างอวย ได้เจอเพื่อนใหม่ๆแลกเปลี่ยนความคิดกัน ได้เจอแบบวัฒนธรรมใหม่ ๆ แล้วก็มีคนสรุปเราชี้ point ให้เห็นได้ชัดขึ้นน่ะแหวนว่าด้วยราคาเท่านี้แบบโอเคมากๆ ได้อะไรเยอะมาก คุ้มมาก ไม่ต้องตัดสินใจอะไรเยอะ รีบลงเลย
ทุกคนนะอาจจะมีความกลัวในเรื่องของการใช้ภาษาอังกฤษ เราก็เป็นคนหนึ่งที่เคยมีเหมือนกัน จริงๆแล้วอ่ะทุกคนอ่ะพยายามเข้าใจสิ่งที่เราพูด ไม่ว่าจะเป็น teacher หรือว่าเพื่อนในคลาสเรียน พยายามทำความเข้าใจเราแล้วพยายามอธิบายเพื่อให้เราอ่ะ get ในจุดที่เราไม่เข้าใจ เพราะฉะนั้นอ่ะไม่ต้องกลัวว่าแบบเราจะพูดไม่ได้ การเรียนภาษาอังกฤษมันไม่น่ากลัวอย่างที่คิด เรียนสะดวกเรียนที่บ้าน ไม่ต้องเดินทางไปไหนเลย ก็ได้เพื่อนใหม่ด้วย confirm เพราะเราได้เพื่อนใหม่จากคอร์สนี้มาหลายคนเหมือนกัน
ติดต่อ GoUni ได้ GoUni ก็ดีจริงๆ
Bye bye.
It's been a great time.
Bye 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 bye.